ขายอย่างเนาะไอ้ได้ยินว่าของ
ถุงสามพัน
ได้ยินว่าของดี
สามถุงเศร้าห้า
โอ้ตัวนี้เนาะ
เจ้า
นอสารบ่
สาร
โอ้หวานก็มี
มา
น้ำหวานไอ้
ทงเขาเลย
สิบสองพัน
ทงสิบสองขึ้นสองพันเนาะ
เป็นสองพัน
โอ้ตอนนั้นสิบพันอ่ะทงหนึ่งอ๋อลาบเป็นตาแซ่บเนาะทงเท่าไหร่ลาบฮะสามสิบแล้วก็มีเนี่ยอ๋อข้าวเมาอ๋อถั่วป่าใหญ่ก็มีเนี่ยอันนี้สบายดีพี่น้องหมดสู่ผู้สู่คนเนาะตอนนี้บ่าวสอนอยู่ที่บ้านนาคอมเก่าแขวงเสบังไฟแขวงขมวนคลิปนี้สิพาพี่น้องเข้าไปรอบไปเที่ยวตลาด ตลาดนัด บ้านยางใหญ่พี่น้องเลยวันนี้เป็นตอนเช้าวันที่ยี่สิบสี่ตุลาอากาศเริ่มหนาวแล้วพี่น้องมีน้ำหมอกน้ำค้างเต็มต้นข้าวเลยเนาะระยะนี้เป็นระยะเกี่ยวข้าวเก็บเกี่ยวข้าวหน้าปีเนาะอากาศก็เริ่มหนาวแล้วเข้าสู่ฤดูหนาวพี่น้องฤดูฝนก็หมดไปโอ้ยพี่น้องเลยตลาดนัดบ้านยางใหญ่อยู่ทางหน้ามันบริเวณเดินของบ้านเพิ่นเนาะคนหลายพอสมควรอยู่เนาะมื้อนี้เพิ่นมาซื้อเครื่องซื้อของซื้ออาหารการกินไว้ลงหน้าเกี่ยวข้าวขานขายซีนโมก็มีขายอย่างเนาะไอ้ได้ยินว่าของ
ถุงสามพัน
ได้ยินว่าของดี
สามถุงเศร้าห้า
โอ้ตัวนี้เนาะ
เจ้า
นอสารบ่
สาร
โอ
มาจากหมู่ผู้นากาย
้ ปาดโตมาไกลฮะอันนี้เนาะของดีเนาะ
ของดี
<laughs> คักคักคัก
ย้อนใหญ่ย้อนยาว
ถุงละสามพันลาบลาบลาบสิ้นควายผักกาดผักหอม โอ้น้ำหวานก็มี
น้ำหวานไอ้
ทงเขาเลย
สิบสองพัน
ทงสิบสองขึ้นสองพันเนาะ
เป็นสองพัน
โอ้ตอนนั้นสิบพันอ่ะทงหนึ่งน้ำหวานบ้านยางใหญ่บ่
โดยน้ำหวานบ้านยางใหญ่
ส่วนหลายเคยกินน้ำหวานหนองบกชิมน้ำหวานยางใหญ่เบิ่งมื้อนี้
แล้วเธอกินน้ำหวานนมบุกมันบ่
แม่น ถุงสิบสอง
ผักนอกผักนอก
ผักนอกก็มีเนาะผักขาวทองข้าวต้ม
กลับมาแต่
อืม
เวียงก็ยังสิไป
อ๋อสีนวัวสีนควายก็มีเนี่ยสีงามขนาดพืชผักก็มีหลาย ลาบ ลาบควายส้มยังส้มปลาตองอันนี้ด้วยเหรออันนี้ก็สิบพันอ่ะถุงหนึ่งอ๋อลาบเป็นตาแซ่บเนาะถุงเท่าไหร่ลาบฮะสามสิบแล้วลาบควาย
พันฮัลโหล
ฮะโอ้มกไข่ปลาไม่ยังไข่ปลาป่ะฮะ
โดย
โอ้เป็นตาแซ่บด้วยกันอันนี้ก็
ชิมไหน
ไปแล้วขอบใจขอบใจหนังเข้มเลยโอ้ยังนมอยู่เนาะยังบอลแข็งเชียวไปเยอะ
ล่าซื้อยังใส่แน่
ยังบ่ได้ยังเลย
มาได้มาได้ตามผู้บ้านนะ
ไปเลาะคนก่อน ไปเลาะข้างหน้าก่อนข้างหน้าจะเป็นอาหารธรรมชาติเนาะนี่ผักบัวลพาถั่วเผ็ดแม่ยังน้ออยู่ในนี่
ป่า
โอ้ปลาคอ
ป่าข้อ
ปลาคออันนี้แมงไม้เนาะ
แม่นแล้วนี่แม่งไม้นี่
ตั๊กแตนโอ้พี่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 
แต่เราเลย
ผมก็ได้ฮะ
ถุงละสิบพันกีบสองถุงสิบห้าก็ได้
บ่ค่อยสู้ได้กินเพราะปานใดเท่าไรเนี่ย
มันถุงสิบพัน
สองสิบพัน
นี่แหละ
ขุดเองเนาะปลูกเองขุดเองเนาะอ่ะลงหนึ่งเอาลงหนึ่ง
ปลูกเองปลูกเอง ถุงหนึ่งบาท
เอามัน เลยตั๊กแตนเนี่ยบ่บ่ได้สู้ได้กินเพราะปานใด
ถุงสิบพันเอาอะไรซื้อใส่แน่
คันบ่กินเบียร์แล้วบ่ได้กิน
เออเอาไปเลยเพื่อกินเบียร์ก็มีนะจ๊ะ
เอาไว้เถอะหน้าเถอะหน้า
<laughs>
เอามันเนี่ยไปมกเนี่ยยามหนาวเนี่ย
เออ
สมก
เอามาเลยเราสองถุงสิบห้านี่
ได้แล้วเอาเจ้าให้เจ้าเอาไว้ขายให้ผู้อื่นต่อ
อ้าว
ขอบใจขอบใจ
ขอบใจละลาย
เจ้าสิลุกขึ้น
หมดเลยลูก
เออ
ปีละสิบห้า
โดยโดยโดย
เจ็ด
งามเนาะ
นั่นแหละ
มักกล้วยมักลิ้นไม้ข้าวเม่าก็มีเนี่ยอ้าวข้าวเม่าสารหวายบ่นะแม่นบ่หวายน้อยเนาะบ่ใหญ่ปานใด
สองอย่างนะ อาสารแน่นี่แน่
สาลี
โลซาวติ เลือกเอาไหม
โอ้ตัวนี้หวายปอกเนาะ
หวายได้หนึ่งเออปอกแล้วผู้ใดบ่อนมักปอกเฮาก็ปอกหานั้นเลยหา
โอ้ มัดเท่าไหร่ สิบพันโอ้ซีนงามเลยเนาะนี่ซีนควายบ่เอ้ยสดๆใหม่ๆอันนี้ซีนหมูงามงามอันนี้ฮะเพิ่นพอเพิ่นขายยายาสูบยาพันเนาะนี่อ๋อตัวปลาใหญ่ก็มีเนี่ยปลานิลปลาในคักๆเป็นตาช้อปปิ้งขนาดเนาะตลาดนัดบ้านบ้านยางใหญ่พี่น้องเอ้ยของอยู่ของกินหลายสำสิเลือกซื้อไก่สมมติเนาะยายเนาะ <laughs> ยังหามัดส่งเท่าไรเนาะนี่
สิบพันกีบไอ้
สิบพันกล้วยทอดเนาะ
โดยมัน
มันเออมันมันมัน
มันก็แม่นก้อยก็แม่นฮะมันอันนี้
อ่ะถุงหนึ่งถุงหนึ่ง ผักละปิ้งปลาหมึกก็มีนะไม้เท่าไรปลาหมึกนี่
ไม้ห้าพัน
ไม้ห้าพันอ่าไปชิมมันก่อนจากไม้หนึ่ง <laughs> ไม้หนึ่งแม่ไม้ห้าพันอ่ะปิ้งสุกกันเนาะอ่ะโอ้สีหมดตอนลาบแม่เพิ่นนี่ได้ขายดีอะไรเนาะสีหมดเอาได้นี่สีหมดแล้วปิ้งตับถั่ว
ถุงละเศร้าสามถุงห้าพี่น้องเอ้ย
ซื้อหยัง บ่ได้มาบ่เพิ่นฮะเอาลูกบ่ กินกาแฟโอ้เห็นคือคือผู้เฒ่าแล้วเนาะตื่นเช้ามากินกาแฟ
มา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 ขอบคุณขอบใจหลาย
ขายสาร
สารเด้อสารเด้อของดีมีคุณภาพ
เจ้าขับรถมาแต่นากายบ่อ้าย
บ่
โอ้ก็เรียกว่าขับรถไถมาแต่นากายบ่มาขายสารเลย
บ่แม่น
เอาสารเพิ่นเลยอ๋อ
อยู่บ้าน โพนอุดม
อยู่บ้านไหนก็ นานิยม
บ้านคอยแหละอยู่บ้านทุ่งน้อยเมืองนากาย
โอ้แต่ว่ามา
แต่คอยมาเอาเมียอยู่ที่
โอ้คือว่าขับรถมาแต่นากายหั่นเนาะ
ทงเศร้าสามทงห้าสิบ เจ้า
แล้วเจ้าสั่งมาแต่นากายเนาะ
เจ้า
โอ้นี่ใครอยากได้สาร จะมาขายตามทุกทิศบ่ ตลาดบ้านยางนี่ มาทุกทิศบ่
มาทุกที่
โอ้นี่ ถุงใหญ่เนาะถุงสิบพันเนาะ
นี่อยู่
ลูกค้ามันก็หลายแล้ว คักๆเลย ข้างหน้าก็มีร้านขายเสื้อผ้า เมื่อกี้นี่ก็แม่นคลิปภาพบรรยากาศตลาดนัดบ้านยางใหญ่เมืองเซบั้งไฟแขวงคำม่วนเนาะพี่น้อง เป็นตลาดบ่ใหญ่พอปานใดแต่ว่าอาหารการกินนี่หลาย เป็นตาสะออนเป็นตาเลาะเป็นตาช้อปปิ้งเลยพี่น้อง มีทั้งพืชผักอาหารธรรมชาติปลาก็มี ซี้นควายซี้นหมูเนาะ อาหารทะเลก็มีเนาะผักเผ็ดมะเขือ มีครบหมด อาทิตย์หนึ่งมีเทื่อหนึ่ง เพิ่นเปิดทุกๆตอนเช้าวันพฤหัสเด้อพี่น้องเนาะผู้ใดอยากมาเลาะหรือว่าอยากมาขายเครื่องพ่อค้าแม่ค้า ผู้ใดอยากมาเที่ยวมาช้อปปิ้งก็มาได้เนาะ อยู่ที่บ้านยางใหญ่ เมืองเซบั้งไฟ เข้ามาทางบ้านนาคอมนี่ก็ได้หรือว่าเข้ามาทางบ้านสังก็ได้พี่น้อง ทางหน้าละแม่นบ้านนาคอมเก่า นี่มันบ้านนาคอมพี่น้อง โอเคเนาะมาฮอดนี้บ่าวสอนขอปิดคลิปนี้ไว้ซ้ำนี้ก่อนเนาะคลิปหน้าพบกันใหม่ ขอขอบใจพ่อแม่พี่น้องเฮาหมดทุกคนทุกท่านเนาะที่เข้ามาติดตามรับชม สำหรับคลิปนี้สบายดี